นานๆจะได้มีโอกาสไปส่งเค้กให้ลูกค้าด้วยตัวเองสักทีนะคะ ไปส่งด้วยตัวเองเท่ากับนั่งเฝ้าเค้กสวยๆค่ะสามีเป็นคนขับ <laughs> ตำแหน่งที่นั่งหน้ารถก็คือกลายเป็นของ navigator ตัวน้อยไปแล้วนะคะ เวลาวางเค้กบนรถนะคะ แนะนำให้วางไว้ในจุดพื้นที่ราบของรถ ถ้าจำเป็นต้องวางบนเบาะเนี่ยให้หาอะไรมารองไว้ให้กล่องเค้กตั้งตรงไม่เอียงนะคะ วันนี้แม่ละเมียดใช้ฝากล่องลังโฟมค่ะ ข้างล่างก็คือเอาผ้ารองไว้ด้วยนะคะ ให้มันมีลักษณะราบ แล้วแม่ละเมียดก็นั่งเฝ้าตลอดทางเลยค่ะ แต่ว่าถ้าไม่มีคนนั่งเฝ้าเนี่ยวางไว้ที่พื้นรถจะปลอดภัยที่สุดนะคะ มาถึงแล้วนะคะ หิมะเยอะแบบนี้เดินต้องระวังมาก เพราะว่าอยู่ในช่วงที่พื้นกำลังลื่นเลยค่ะ ถ้าเกิดเดินไม่ดีคือแบบล้มได้นะ มาถึงก็คือลูกค้าเปิดประตูบ้านรอไว้แล้วค่ะ เรียกให้เข้าไปในบ้านก่อนด้วยเพราะว่าข้างนอกคือหนาวมากนะ พอเดินเข้าไปในบ้านคือว้าวมากจริงๆค่ะ เพราะว่าเป็นร้านตัดเย็บเสื้อผ้าแบบจริงจังสุดๆ อุปกรณ์ทุกอย่างครบครันจัดวางเป็นระเบียบดูแบบมืออาชีพมาก ที่น่ารักและเซอร์ไพรส์มากคือลูกค้าบอกว่ามีของเตรียมไว้ให้แม่ละเมียดด้วย คือเย็บผ้ากันเปื้อนเอาไว้ให้แม่ละเมียดหลายผืนมากนะคะ แล้วคือน่ารักทุกผืนออกแนวแบบวินเทจมินิมอลเลย ได้คุยกันแล้วก็ได้รับรู้ถึงความตั้งใจในการทำร้านตัดเย็บของพี่เขาด้วยนะคะ จากการไปส่งเค้กธรรมดากลายเป็นความประทับใจแล้วก็เป็นวันที่ได้กำลังใจกลับมาเต็มค่ะ ขอบคุณผ้ากันเปื้อนน่ารักน่ารักจากคุณแนทช่างตัดเย็บคนไทยฝีมือดีในเนเธอร์แลนด์นะคะ